นี่ก็ <coughs> เป็นที่ อำเภอ อะไรนะแม่ อำเภออะไรนะที่นี่
บ้านผาตั้งอ่ะอำเภออะไรอ่ะอำเภอสังคม
อำเภอสังคม ค่ะ จังหวัดหนองคาย ก็เป็นบรรยากาศตามเช้าที่รีสอร์ทเบิ่งโขงรีสอร์ทนะคะ ก็ สวยดี มีโอกาสได้มาที่ อำเภอสังคมก็ เลยถ่าย เป็นที่ระลึก สวยค่ะ แหมมีความหวังว่าจะเจอหงอนพญานาคขึ้นมาหน่อยนะคะไม่มีนะคะ <laughs> วันเมื่อวานนี้เขาบอกว่าแม่น้ำโขงเปลี่ยนสีเป็น สีน้ำเงิน ก็ยังหาอยู่ตรงจุดไหนของหนองคายนะคะพอดีมาหนองคาย มีเกาะกลางน้ำด้วยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า การถ่ายชัดๆเลยนะคะ ก็สวยอะค่ะสวย ฝั่งลาวสงบเงียบ คนก็ถ่ายวิวกันใหญ่เลย แดดเริ่มส่องแล้วจะหยีตาหน่อย คนเริ่มหลบเข้าในห้องกันละเดี๋ยวพวกเราจะไปกันที่ อะไรนะหอชมวิวอะ ที่ อะไรเขาชมวิวเขาชื่ออะไรนะส้ม ที่เราชมวิวอะ ที่จะไปชมวิวกัน ภูอะไรวะ ภูอีสัน <laughs> ลง YouTube อันนี้คือ ผู้ที่คาดหวังว่า <laughs> ห้ามถ่ายส้มถ่ายกับคุณแม่
ใครอ่ะ
เดี๋ยวจะลง YouTube
One, two, three, come on!
เขาถืออะไรนะ
Come on,
ออกกำลัง
come on.
นี่ค่ะ สวยตรงนี้เป็นตรงสำนักสงฆ์ภูห้วยอีสัน ก็สวยต้องมาขึ้นรถที่นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่ เขตตำบลสังคม แม่น้ำโขงกันสวยๆจุดชมวิวเขา สวยอะ ดูดิโอ้ย หนองคายช่วงนี้ลุกหลูหลูหายไม่ค่อยมีคนเลยอะ ฝั่งลาว สวยจังเลย มันมีเป็นเกาะแก่งเนาะ เป็นโค้งสวยดี ก็ยอม ตรงนี้เป็นยินดีต้อนรับสู่เขตตำบลสังคม ริมโขงสวยอ่ะ หนองคายแบบสวยจริงๆ ก็เนื่องจากว่า เดี๋ยวไปภูห้วยอีสันช้าหน่อย ก็ไม่ช้าหน่อยแล้วจริงๆมันต้องไปถึงตี 5ก็เลยแบบด้วยความที่มันหนาวด้วยแล้วเพลียกันด้วยก็เลยอด ก็ไปที่ใหม่กันค่ะอันนี้ก็แวะดู ริมทางอะไรเงี้ยค่ะ สวย อากาศกำลังดีมันอากาศหน้าหนาวเนาะ นครราชสีมาอีก429กิโลอะไร อีกอ๋อ ตรงนี้เป็นเขตนครราชสีมาห่างจากภูเก็ต429กิโลหรือเปล่าภูเก็ต945นราธิวาสอะไรก็ไม่รู้ โอเค เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นหนองคายก็ห่างอยู่97กิโล จุดนี้นะห่างจากกรุงเทพก็688กิโลอะไรอย่างนี้ นี่ก็เป็นร้านอาหารครัวตอง เราก็จะ สั่งอาหารเนาะ เราจะมานั่ง เป็นแบบ ก็เดี๋ยวสั่งอาหาร